ดีค่ะ วันนี้ช่องกาก้าชาแนลทีวี 24 นะคะ วันนี้เราจะมา ค้นคว้าประวัติของ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองกันนะคะ มาชมกันเลยค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงเป็น พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา เสด็จพระราชสมภพเมื่อพ.ศ. 1893 นะคะ ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ของอาณาจักรอยุธยา เมื่อจุลศักราช ที่ 712 ปีขาน วันศุกร์เดือน 5 ขึ้น 6 ค่ำ เวลา 3 นาฬิกา 9 บาท ตรงกับ พุทธศักราช 1893 นะคะ มีพระนามเดิมว่าสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทร บรมบพิตร พระเจ้าอยู่หัว และ เสด็จสวรรคตเมื่อปีละกา จุลศักราชที่ 731 ตรงกับพุทธศักราชที่ 1912 นะคะ ครองราชสมบัติ 20 ปี สั้นมากเลย ครองได้แค่ 20 ปี ผู้สืบราชบัลลังก์ต่อ จากพระองค์ก็คือ สมเด็จพระ ราเมศวร พระนามของ พระรามาธิบดีที่ 1 นะคะ มีพระนามหลายพระนามมาก พระนามที่ 1 คือสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทร บรมบพิตร พระนามนี้คือใช้ใน เป็นพระนามในการขึ้นพิธีครองราชสมบัตินะคะ พระนามที่ 2 คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 อันนี้ใช้ พระนามนี้ใช้หลังจากขึ้นครองราชย์แล้ว ต่อมาคือพระยาอู่ทอง อันนี้คือก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์นะคะ พระนามพระยาอู่ทอง ต่อไปคือพระนามสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธร บรมมหาจักรพรรดิ สอนราชาธิราช พระนามนี้ใช้ในองค์การแข่งน้ำ ต่อไปพระนามสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทร บรมจักรพัตราธิราช พระนามนี้ใช้ในกฎหมายลักษณะอาญาราช พระนามต่อไปคือสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุรินทร บรมจักรพรรดิสรบวรมหาธรรมิกราชาธิราช พระนามนี้ใช้ในกฎหมายลักษณะอาญาหลวง พระนามของพระองค์มีเยอะมากเลย มี 1 2 3 4 5 6 6 พระนามที่ใช้ในการครองราชย์ตลอดเวลา 20 ปีของพระองค์นะคะ และอันนี้คือเป็นแนวความคิดของพระองค์นะคะ พระเจ้าอู่ทอง แนวความคิดที่หนึ่งเหรอคะ ก็เป็นที่มาของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะ พระเจ้าอู่ทอง มาจากอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแนวความคิดของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แต่ในปัจจุบันแนวคิดนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วเนื่องจากการสำรวจหลักฐานทางโบราณคดีของอาจารย์มานิต วัลลิโพดม ที่เมืองอู่ทองแล้วพบว่าเป็นศิลปกรรมสมัยทวารวดีตอนปลาย ราวพระพุทธศักราชที่ 16 ถึง 17 ทั้งสิ้น แล้วประมาณอายุเมืองนี้ต้องล้างไปก่อนสมเด็จพระรามาธิบดี ผู้สร้างพระนครศรีอยุธยาราว 200 ปี ศาสตราจารย์ของบวนเซอริเยแห่งมหาวิทยาลัยปารีส ประเทศฝรั่งเศส มาร่วมกันค้นทางโบราณคดีที่เมืองอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2511 สรุปว่าเมืองอู่ทองโบราณนี้ร้างไปเป็นเวลาถึง 300 ปี ก่อนยุคของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ตอนนี้เรามาพูดถึงแนวความคิดที่ 2 ที่จะรู้ที่มาของพระองค์ว่ามาจากไหนนะคะ สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มผู้ปกครองทางเหนือ ในตำนานสิงหนนวัตกล่าวว่า พระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าพรหมกุมาร มีต้นวงอยู่ที่เมืองเชียงแสนหรือแคว้นโยนกนคร ต่อมาพระเจ้าพรหม ได้อพยพมาสร้างเมืองที่เชียงราย หรือเวียงชัยปราการ กษัตริย์ที่อยู่เวียงชัยปราการที่ปกครองสืบต่อมาถูกเมือง สุธรรมวดีลุกรานจึงอพยพ อยู่แถบบริเวณเมืองไตรตรึง สืบต่ออายุมาหลายชั่วคน จนถึงพระองค์พระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ที่ได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แนวความคิดที่ 3 ต่อไปเลยนะคะ แนวความคิดนี้ที่ว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นชาวจีน เป็นเพียงการอ้างอิงจากพงศาวดาร ฉบับวันวริศ อีกทั้งก็ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีมาสนับสนุน ข้อสันนิษฐานนี้จึงไม่มีน้ำหนักมากพอเช่นกัน แนวความคิดที่ 4 พระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองเพชรบุรี ที่กล่าวถึงในจดหมายเหตุ ลาลูแบร์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ รวมถึงยังมีตำนานที่กล่าวอ้างอิงถึงอยู่บ้าง โดยกล่าวว่า สมเด็จพระบรมราชา สถาปนาพระพุทธไตรรัตนายก ได้1 ปีก็เสด็จออกผนวก แล้วสถาปนาเจ้าชายวรเชษฐ์ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ครั้นลาสิกขาแล้วก็โปรดให้เจ้าชายวรเชษฐ์ ไปครองเมืองเพชรบุรี ซึ่งตำนานระบุว่าต่อมาคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 มาถึงแนวความคิดที่ 5 นะคะ เกี่ยวกับพระเจ้าอู่ทอง พระเจ้าอู่ทองอยู่ที่บริเวณอยุธยานี้เดิมอยู่แล้ว เดิมเป็นเจ้าเมืองอโยธยา เมื่อมีโรคระบาดดังกล่าวก็ได้เสด็จมาสร้างเมืองใหม่ ที่บริเวณที่เป็นกรุงศรีอยุธยาในปัจจุบัน แนวความคิดที่ 6 นะคะ พระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองลพบุรี โดยอ้างหลักฐานทาง ลายลักษณ์อักษร จาก ชินการมาลีปกรณ์ที่กล่าวถึงกษัตริย์ จากเมืองอโยธยาปุระ เสด็จมาจากเมือง กัมโพชหรือลพบุรีในปัจจุบัน มายึดเมืองชัยนาทหรือพิษณุโลกในปัจจุบัน แล้วตั้งขุนนางชื่อ วัดเดช หรือขุนหลวง พระง่วงครองเมืองสุพรรณภูมิ ญาติของวัดเดช ได้อภิเษกกับพระเจ้าอู่ทอง แล้วพระองค์ก็ได้เสด็จกลับไปที่เมืองอโยธยาปุระ แนวความคิดที่ 7 อพยพหนีการกบฏของทาสชาวเขมรมาจากนครวัด โดยหัวหน้าทาสที่ก่อการกบฏ มีนามว่าแตงหวาน ซึ่งพงศาวดารเขมรฉบับแรกสุด ที่ยังไม่มีอิทธิพลของฝรั่งเศส ก็อ้างว่า ตะชกปะเอมนี้คือบรรพบุรุษต้นกำเนิดของชาวเขมร การที่ชินการมาลีปกรณ์แห่งล้านนาบันทึกว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากแคว้น กัมโพช ก็ตรง กันว่าแม้อพยพมาอยู่อยุธยา ก็ยังคงเป็นกษัตริย์ของกัมโพช คือนครวัด ดังเดิม ตามหลักฐานและโบราณคดี อันนี้เป็นตามหลักฐานและโบราณคดีนะคะ ทฤษฎีที่เกี่ยวกับที่มาของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ในแนวคิดที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ แนวคิดที่ 4 ที่ 5 และที่ 6 สามารถผนวกรวมกันได้กล่าวคือ เมื่อมีการพิจารณาตำนานทั้งหลายแล้ว เจ้าชายวรเชษฐ์ทรงเป็นพระโอรส ในพระเจ้าบรมราชากษัตริย์แห่งอาณาจักรละโว แนวความคิดที่ 6 ต่อมาพระราชนก โปรดให้ไปครองเมือง พริพพี แนวความคิดที่ 4 และหลังจากที่พระราชนกเสด็จสวรรคตแล้ว ทรงกลับมาครองเมืองอโยธยา แนวความคิดที่ 5 จากนั้นจึงเกิดโรคระบาด จึงทรงย้ายที่ตั้งเมืองมายังตำแหน่งปัจจุบัน พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองหรือพระ รามาธิบดีที่ 1 นะคะ มีการทำสงครามกับเขมร ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระองค์ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆมากมาย แม้กระทั่งขอม ซึ่งก็ เป็นมาด้วยดีจนกระทั่งขอมทรงกษัตริย์ของขอมทรงสวรรคต พระองค์ พระราชโอรสนามว่าพระบรมลำพงขึ้นครองราชย์ ซึ่งพระบรมลำพงก็แปรพักตร์ไม่เป็นไมตรีดังแต่ก่อนแล้ว สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1จึงมีบัญชาให้ สมเด็จพระราเมศวรพระโอรสของพระองค์ยกทัพไปตีกัมพูชา และให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1หรือ ขุนหลวงพระง่วง ทรง ยกทัพไปช่วย จึงสามารถตีเมืองนครธมแตกได้ พระบรมลำพงทรงสวรรคต ในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1จึงแต่งตั้ง ปษัตริย์ พระโอรสของพระบรมลำพงเป็นกษัตริย์ขอม และสิ่งที่พระองค์ได้ทำ ไว้ก็คือการตากฎหมายนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1ทรงประกาศใช้กฎหมายถึง10ฉบับ ในรัชสมัยของพระองค์ได้แก่ พระราชบัญญัติ ลักษณะพยาน พระราชบัญญัติลักษณะอาญาหลวง พระราชบัญญัติลักษณะรับฟ้อง พระราชบัญญัติลักษณะลักพา พระราชบัญญัติ ลักษณะอาญาราช พระราชบัญญัติ ลักษณะโจร พระราชบัญญัติเบ็ดเสร็จว่าด้วยที่ดิน พระราชบัญญัติลักษณะผัวเมีย